ว่าเรื่องนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ใครก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับกันเนอร์นัสกันชัยโรจน์นะครับรับบทเป็นพันครับ
สวัสดีครับ ผมไนท์นะครับ บริพัตรจำกัดรับบทเป็นคีนครับ
มาทางเดช
สวัสดีครับเดชนเดชนะครับผมรับบทเป็นมาวินครับ
นะ
ครับสวัสดีครับไกด์รัตพลครับรับบทเป็นผิงครับ
สวัสดีครับเสียความใจดีครับรับบทเป็นไม้ครับ
อ่ะครับ
สวัสดีครับแก๊ปครับรับบทเป็นยุทธครับ
สัมภาษณ์กัน
ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
อ่ะพี่ติดขึ้นมานี่ครับพี่ติดขึ้นมานี่
สวัสดีครับ มาริสเจอโสพลครับรับบทเป็นประกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ แพรลาวิภากิจจังหวัดค่ะ รับบทเป็นบุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ โมโจ้ค่ะ รับบทเป็นกล้าวค่ะ
สวัสดีครับตั๊กครับ สวัสดีครับตั๊กครับ สวัสดีครับตั๊กเป็นภูวิทย์ครับ สวัสดีครับ
เรื่องไหนเป็นไงบ้างเรื่องย่อเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เรื่องนี้
อ๋อ
เรื่องนี้เป็นยังไงนะ
เดี๋ยวให้พี่ไนท์เล่าดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมเล่าเองก็ได้ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะมันคือตัวคีนเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ครับ แล้วก็ด้วยปัญหาชีวิตที่รุมเร้าก็คือพ่อเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ แล้วก็อย่างปริศนา แล้วก็ พ่อทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้ทำให้คีนอ่ะตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ค่ายมวยเพชรศักดิ์ครับ แล้วก็ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะโปรโมเตอร์ฝึกหัดครับ แล้วก็ได้เจอกับทันครับ
ทันครับ ก็เขาก็เข้ามาเป็นความสดใสในชีวิตของทันนะครับ เพราะว่าทันเขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยคุยกับใครโลกส่วนตัวสูงครับ แต่เขาก็เข้ามาทำลายกำแพงบางอย่างในหัวใจของเราครับก็ อยากให้ติดตามว่าเรื่องเนี้ยมันจะนำเสนอรูปแบบของมวยไทยออกมาที่แบบแตกต่าง นะครับ ดูแตกต่างแล้วก็แฟนๆคนที่ดูมวย แล้วก็ไม่ดูมวยเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้
ใช่
ครับ
พอมาร่วมงานกันมันต้องยังไงกันบ้างคู่เราคู่งานกัน
ครับ คือการเราเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out ครับ ครับกันเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out ครับ ก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ว่าพี่ไนท์เขาเป็นคนคุยง่ายครับ ก็พอเวิร์กช็อปไปสองสามครั้งก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผม
สำหรับตัวผม ผมเคยเห็นกันใน TikTok มาก่อน เพราะว่ากันอ่ะเขาขายน้ำแตงโมปั่นมาก่อน ผมก็เลยเคยเห็นหน้าเห็นตาเขามาก่อน แล้วก็พอได้ทำงานด้วยกันก็รู้สึก happy มากๆครับ เพราะว่ากันเนี่ยเขาเป็นกันเอง แล้วก็รู้อยู่ว่ากันเขาขี้เล่นอย่างเงี้ยแบบพอเวลาเราเข้าซีนแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกัน
ครับ
เขามีการปั่นแตงโมโชว์ให้เรา
คาดว่าอนาคตอาจจะได้เห็นน้ำแตงโมปั่นจากกัน
เดี๋ยวเราจะพูดกันนะ
ปั่นอย่างอื่นก็เป็นครับ
เป็นไงบ้างกับ pilot ที่ออกไปคู่เราหลายคนจะ cap ตอนที่อยู่ตรงข้างสนามมวย ที่ทานน้ำมันมวย
อ๋อ
มันเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้น
เป็นไงบ้างที่ไหนน้ำมันมวยร้อนไหม
ร้อน
แต่กันน่ะร้อน
ก็ทานเลยมันเป็นยังไงบ้างซีนนั้นตรงนั้นที่ผู้กำกับตีบีฟยังไงบ้างว่าต้องได้แบบไหน
ครับก็จริงๆเราคุยกันตลอดครับ คุยกันว่าเราได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่ตีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยบอกช่วยกำกับอีกทีนึงว่าอ่ะมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งไอซีนทุกซีนเนี่ยที่อยู่ใน pilot เนี่ยเราก็มีการเวิร์กช็อปมาหมดแล้วนะครับประมาณนั้นครับ
คิดว่ามันจะ impact ขนาดนี้ไหมอะ
คือ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ครับ คือตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยยอดวิวของ pilot น่าจะประมาณ2.6 ล้าน ตอนที่ยอดวิวถึง1 ล้านอ่ะพี่นายทักมาหากันเลยแบบ
ใช่
แล้วกันกำลังนอนอยู่ แล้วพี่นายก็บอกว่ากันเนอร์ตอนนี้ยอดวิวล้านหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบดู pilot ของเรา แล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามซีรีส์ของเราด้วยครับ
อย่างเมื่อกี้ตีบอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
แสดงว่าเต็มๆมันมีกว่านี้หรือว่า
เอ้ยพูดได้ไหม
พูดเถอะพี่อยากฟัง
โอเคครับก็คือที่เห็นใน pilot อะก็คือจริงๆมันคือเศษเสี้ยวเล็กๆของซีรีส์ครับคือซีรีส์เรื่องเนี้ย มีแบบหลายมุมมองทั้งวงการมวย วงการ กีฬาวงการหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
ที่เราอยากถ่ายทอดออกไปอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ เป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
แสดงว่าการก็ต้องไปเคยต่อยมวยใช่ไหมหรือว่า
ต่อยครับผมช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเวิร์กช็อปต่อยมวยอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ต่อยเพราะว่าต้องมาเล่นหรือว่าต่อยก่อนหน้านั้น
อ๋อก่อนหน้าตอนเด็กๆอ่ะกันต่อยมวยครับผมแล้วก็ห่างมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มมาแบบว่า
ขอสนิม
เคาะสนิมใหม่อีกรอบนึงครับผมหมัดเท้าเข่าศอกอีกรอบนึงนะครับผม
ในคู่เราฝากคู่เรา
ให้ผมฝากเหรอ ก็ฝากคู่เราด้วยนะครับ ก็คือกันไนท์ครับฝากทุกคนเอาไว้แบบในอ้อมใจ อาจจะพวกเราอาจจะมือใหม่ แต่ว่ารับรองว่าซีรีส์เนี่ยพวกเราทำอย่างเต็มที่กันแน่นอนครับ
อาเตมาคู่สองมา
ไกด์กระเดชมา
ไกด์กระเดช แนะนำตัวครับว่าเราบทเป็นอะไรยังไงความสัมพันธ์ของตัวละครคู่เรา
ครับ สวัสดีครับ เดชน้องเดชครับรับบทเป็นมาวิน
ครับไกด์กันตพลครับรับบทเป็นอิฐครับ
character ของเราเป็นยังไงบ้าง
character ก็เป็นนักมวยหนุ่มบ้านนอกครับที่ต้องย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพครับ แต่ก็มีปัญหาชีวิตบางอย่างที่อาจจะทำให้การต่อยมวยของเราอาจจะไม่ใช่อาชีพเดียวในชีวิตเราครับ
ครับผม ผมเป็นมาวินนะครับผมเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยครับผมชื่อว่า มาวิน ทำละ ก็รู้
มาวินบุคลิกมาวินเป็นยังไง
จะพูดว่า บุคลิกมาวินเนี่ยเป็นคนขี้เล่นเป็นคนกวนๆแต่ว่าแบบเป็นคนอบอุ่นด้วยใช่ครับแต่ว่า นิสัยหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนกล้าได้กล้าเสียใช่เขาเป็นคนแบบว่าชอบเทรดหุ้นใช่สิ่งที่เขาทำสำเร็จก็คือเขาเทรดหุ้นแล้วไปซื้อกระบะเอามาใช้ในค่ายมวยอะไรอย่างนี้ใช่
เป็นไงบ้างเราเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยคนยังไงกับทางคนในค่าย
ก็จริงๆก็คือเป็นเฮียก็คือเส้นใหญ่เลยในค่ายอ่ะทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหมด
กดฉี่ กดฉี่ไม่หยุด
ใช่ฮะไม่ใช่
กดยังไงอะ
ไม่ได้กดขี่ครับ
ก็ขี่ยังไงอ่ะ
ฮะ ก็เราไปดูในเรื่องเอาครับผมว่ากดขี่ยังไง
พอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นมันก็ต่างคนก็ต่างเคยเล่นมาแล้วบ้าง
ก็ ก่อนหน้านี้เคยมีการเวิร์กช็อปร่วมกันครับแต่พอเข้าซีนปุ๊บดันเป็นคนเส้นตื้นเหมือนกัน หลุดขำทั้งซีนแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะพูดเราน่าจะกลายเป็นสีสันอยู่แล้ว
สีสันนะสีสันแน่นอน
ยังไงเราเป็นคู่เลยเป็นดราม่าหรือเป็น comedy
อุ้ยจริงๆคู่เรานี้
ขายอะไรอ่ะถ้าพี่ถามว่าคู่เราขายอะไร
เส้นเรื่องของ
แค่ครับ
ขายขำ
แค่ครับ
ไม่ใช่
เอา
เอ้าเล่นด้วยกันเหรอ เอาใหม่ขายอะไร
จริงๆคู่เราอ่ะมันมีครบทุกรสชาตินะมีทั้งดราม่ามีทั้ง โรแมนติกมีทั้งความขำครับ
อืม
ต้องรอไปดูฮะอันนี้จริงๆครับ
เห็น NC คู่แรกมันเป็นไงคู่เรา มีไหม
ก็
NC อ่ะ
บอกเลยว่า ก็ยอมไม่ได้อะครับบอกแค่นี้
เป็นไง เขาบอกว่าในซีรีส์มีมากกว่านั้นเราจะเกทับขิงเขายังไง
โอ
โอ้
้
ถ้าเขาบอกมีมากแล้วพวกผมมันมีมากกว่านะ
ให้เราไปเวิร์กช็อปด้วยกัน
อ้าว
เห็นหมดว่าทำอะไรไปบ้าง
เอ้า
เอ้ย
เขามีหลักฐานเหรอ
บอกได้เหรอ
เอาคนต้องมูลปิด
เอ๊ะ
ให้คู่เราฝาก
ฝากกัน
ครับผมก็ขอฝากเรื่อง Knock Out ด้วยนะครับผมก็ ทาง VTV นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามคู่เราแล้วก็ นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนก็ตั้งใจถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
อ่ะก็อย่ามาฝากกับพี่แก๊ปกับ อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆครับพี่แก๊ป
แค่ว่าอะไรพี่
แนะนำตัวครับคุณชื่ออะไรรับบทเป็นอะไร
เอาผมอะไรครับสวัสดีครับผมวีวิเศษพักใจดีนะครับผมรับบทเป็นไม้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแก๊ปจักรินทร์ภูริพัฒน์ครับรับบทเป็นยุทธครับ
อันนี้คู่กันหรือเป็นทีม support
เป็นทีม support
ทีม support ครับสายเชียร์ครับ
character พี่แก๊ป
character ยุทธจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับด้วยแบบฝีมือที่แพรวๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แขวนนวมมาแล้วก็มุ่งสู่ทางที่แบบเปิดมูลนิธิอะไรเงี้ยครับแบบคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใช่ครับ
ส่วนผมครับผมรับบทเป็นไม้นะครับ character ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงมากๆครับ energy ล้นๆแล้วก็เป็นเด็กที่ชอบใช้โซเชียลครับแล้วก็เป็นแฟนมวยของ ทันนะครับผม
อย่างเราสองคนเราเป็นทีมแกเป็นทีม support
คือตัวละครของผมอะเอาจริงๆคือค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งมิติให้กับเรื่องราวอะครับคือตอนนี้ยังอาจจะยังเล่าไม่ได้แต่ว่า ถ้าได้ติดตามกันในซีรีส์เนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
แกต่อยมวยแน่นอน
ต่อยแน่นอนครับ
อ่ะเราอยู่ทีมไหน
ผมอยู่เป็น เด็กติดตามของทันนะครับ
อะไร
ก็จะตามไปทุกที่เลยครับทันอยู่ไหนก็อยู่ที่นั่นครับ
ฝาก character คู่เรา
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัด น็อกล็อกหัวใจนะครับ ก็รับชมได้ทาง WeTV Original นะครับ ในเดือนพฤษภานี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอฝาก ซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยครับ ทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากอยากให้ทุกคนมาดูความตั้งใจของเราที่พวกเราตั้งใจทำนะครับ เจอกันพฤษภาคมนี้นะครับผมทาง WeTV ครับ ครับขอบคุณครับ
พี่เอิร์ธก่อนก็ได้ใกล้
ปิดท้ายด้วยคู่
ๆพี่หนึ่งกับพี่ตั๊กนะครับปิดท้าย
คู่วายคู่วายสุดท้ายเอาคู่เด็กก่อน
คู่เด็กก่อนคู่เด็กก่อน
โอเคครับสวัสดีครับเอิร์ธธนกิจนะครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
แล้วคุณเป็นไงลูก
ไต้ฝุ่นก็ character ก็จะเป็นแบบว่าผู้ชายที่ค่อนข้างสู้ชีวิตสู้ชีวิตมากๆครับผมก็ตอนแรกก็อยู่อีกค่ายมวยหนึ่งกับคุณผู้พันเขาปรากฏว่าก็มี conflict บางอย่างทำให้ย้ายไปอีกค่ายมวยหนึ่ง
เขาเป็นตัวละครที่สร้างสีสันในเรื่อง
สร้างมามาก
สร้างสีสันหรือสร้างเรื่อง
ทั้งสร้างสีสันทั้งสร้างเรื่องครับแต่ต้องรอติดตาม
ตัวละคร เออนั่นแหละตัวละครไม่ต้องต่อยมวยไหมหรือจะเป็นนักมวย
ต้องต่อยมวยครับ
แล้วกังวลกับใครมากที่สุดต้องต่อยกับใคร
ต่อยกับใครอ่ะ
ต่อยใครบ้าง
พระเอกครับพระเอก
เป็นไงบ้าง
ต่อยผมจนน่วมเลย
ใช่ <laughs> แต่ว่าจะไปต่อยเพราะสาเหตุอะไรก็รอติดตาม
เป็นไงเราเขาเป็นกระสอบ ทรายเขาหรือว่าไง
คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากต่อยกับเขา แต่ว่าผมโดนบังคับ
ผมก็โดนบังคับเหมือนกัน หรือเปล่าเอารอติดตาม
หรือว่าคุณโกรธผมหรือเปล่า
เอ้าสลับบทอย่างนี้เหรอ โอเคครับแล้วน้องผู้หญิงขึ้นมาลูกสองคน
ค่ะ
รับบทเป็นอะไรลูก
ชื่อแพรค่ะ รับบทเป็นบุ้งนะคะ เป็นนักมวยหญิงหนึ่งเดียวในค่ายค่ะ ก็บุ้ง ได้เป็นนักมวยที่เก่งมาก แต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความน้อยอกน้อยใจว่าทำไมเราไม่ได้โอกาสเท่าเพื่อนๆในค่ายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ
โมโจค่ะรับบทเป็นก้าวก้าวในเรื่องก็จะเหมือนพี่ๆเลย เป็นนักข่าวภาคสนามค่ะ แล้วก็ character จะมีความเป็นแบบผู้หญิงลุยๆหน่อย แต่ตอนแรกนี่ว่าสวยสุดในกองพอนี่เข้ามาก็เลยไม่แน่ใจละ
เป็น
เป็นตัว secret แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีจิ้นจิ้นกันไหมเนาะ
ไว้ก่อนติดตามรอดูได้ค่ะ ว่าจะยังไง ยังไง
อ๋อแล้วก็ก้าวเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเจ้าคีน ด้วยความที่คีนแบบ มันดื้ออ่ะมันชอบเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบอันตรายอะไรเงี้ย เรา ความสู่รู้ของนักข่าวเราก็จะคอยแบบเฮ้ย อันนี้น่ากลัวนะไอเนี้ยอะไรเงี้ยก็เตือนเตือนเพื่อนประมาณนั้นค่ะ ก็จะเป็นความเป็นทีมเพื่อน
แล้วอยากคู่เราเป็นไงบ้างเคมีเคใจยังไงเพราะว่าอยู่ด้วยกันน่าจะต้องคู่กันแล้วล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ยังไงอ่ะเจม
คือว่าตัวบุ้งเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเขาเป็นนักข่าวไงเราก็ติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางนี้จะคิดยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอ
รอดูรอดูค่ะ
ท้ายแล้วอ่ะคู่นี้พี่กุ้งการวายขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมยังไงอ่ะ
ฝากคู่เราด้วยนะครับ
ครับพูดก่อนเลยไหม
แนะนำ
เออ
มาต่อยกัน
เป็นไงบ้างจะแนะนำน้องใหม่
ฮะ
ครับเป็นอะไรครับ
แล้วผมเป็นภูวิทย์ครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับ ก็มีความรักในมวยเนาะ
ครับผม
ก็อยากเห็นเด็กๆเขาแต่งแบบว่าต่อยมวยกันอะไรอย่างนี้ก็อยากพัฒนามวยระดับอาชีพให้สะอาดแล้วก็สังคมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กๆด้วย
ครับคงจะไปต่อยด้วยไม่ไหวแล้วล่ะ ครับ
ครับ เป็นประกรณ์ครับ เป็นอดีตนักมวย แล้วก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของค่ายมวย แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวยความฝันก็คืออยากจะแบบว่าพัฒนา เด็กในค่ายของเราให้ไปเป็นที่หนึ่งให้เป็นแบบ สุดยอดนักมวยครับ
พอเป็นเรื่องซีรีส์วายหลายคนต้องถามเราคู่กันไหม
ไม่บอกสิ
จะดีเหรอ
คู่กันแน่นอน
บอกได้ไง
เป็นไงบ้างทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
จริงๆก็บอกว่าตื่นเต้นจริงๆก็ผมใหม่นะวงการนี้นะ
โอ้โห
ผมไม่เคยมาใหม่ <laughs> ไม่เอาวงการนี้
การซีรีส์วายใช่ไหม
ใช่ครับ ผมไม่เคยมาเลยจริงๆก็ จริงๆเคยเล่นก็ไม่ได้วายอะครับ แต่ว่าเราคิดว่าในความเป็นนักแสดงคือหนึ่งชีวิตก็ตัวละครหนึ่งตัวก็คือหนึ่งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวละครทุกชีวิตก็เป็นตัวละครได้หมด จะยอกย้อนจะรักจะหวานจะขมขื่นยังไง เราก็ถือว่าเป็นละครเราก็ถือว่าเป็นชีวิตเพราะฉะนั้นตัวเราก็สามารถร่วมกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็เต็มที่ครับ
อย่างพี่หนึ่งเป็นไงบ้างพอมาร่วมอะไรใหม่ๆที่เรา
เคย3 ปีที่แล้วเคยมาทำงานกับที่นี่ทีนึงแบบนี้ครับแต่ว่าเรื่องนู้นนานแล้วแต่ว่าก็ มาแค่รับเชิญแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เจอพลังงานใหม่ๆทำงานกับเด็กๆทั้งไม่ว่าน้องๆในกองหรือว่าพวก ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีพลังงานใหม่ๆทำให้เรารู้สึกแบบว่า มี energetic มีพลังงานดี
ผมไม่เจอพี่ตั้ง20 กว่าปีแล้วเนาะ
ๆอยู่วงการเดียวกันแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันเลย
ใช่ยุงไงเดียวกัน
ไม่
เรื่องแรกที่ได้
เรื่องแรกที่ได้เจอกัน
แล้วก็มาคู่กันเลยด้วย เฉลยไปเลยแล้วกันนะ
ไม่ใจเย็นดิพี่
spoil ไปเลยไม่ใช่
มองถึงว่าพอเราสองคนมาเล่นมันต้องมีการปะทะกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ปะทะในรูปแบบไหน spoil
ผมปะทะเขาไม่ได้หรอกผมแบบนี่เขาระดับโต
ก็เป็นแค่นักการเมือง
เจ้าของค่ายมวย
เป็นของค่ายมวย แต่เราก็มีจุดมุ่งหมายดีๆ ให้กับเด็กๆ ที่เป็นของเราเอง
เด็กๆเป็นของเราเอง
อ้าว คือเครื่องหมายดีๆให้กับ
เราแปลคำอยู่
เด็ก
ครับ
ให้พระเอกกับนางเอกฝากมาเรื่อง
อ่ะเชิญครับมาเชิญครับ
นี่ใกล้ๆกัน แล้วอยู่ที่ไหน
ครับฝากซีรีส์เลยก็แล้วกันนะครับผมฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out นะครับหมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับผมอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษจากทาง VTV Original นะครับกับ D Hub House นะครับผมก็สามารถรับชมได้ใน เว็บไซต์นะครับแล้วก็แอป VTV นะครับผมก็เจอกันครับผมเดือนพฤษภาคมนี้ แน่นอนครับ โอเค
อินเสิร์ตรวมครับ
ขอบคุณค่ะ